อุ้ย ที่ไหนเนี่ยมาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้มั่วไปหมดแล้วครับ ใครจะจำเส้นทางได้ใช่ไหม โอ้ย อุ้ย โอ้โห สระน้ำเบ้อเร่อเลย เพื่อนกดติดตามกันก่อนได้นะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามกันไปก่อนนะ มีเสียงเพลงด้วยเพื่อนๆ มีเสียงเพลงด้วยอ่ะเสียงเพลงอยู่ตรงไหน มีเสียงเพลงอ่ะ อ๋อน่าจะอยู่ เดี๋ยวลุงบอยตามเสียงเพลงไป ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีเสียงเอ๊ะ เดี๋ยวลุงบอยลองตามเสียงเพลงไปก่อนนะ มันทางนี้เหรอ คือไม่ใช่อะไรนะเสียงเพลงมันยังไม่หมดนะลุงบอยเลยตามไปก่อน อุ้ย อุ้ย เปลี่ยนไปแปลกๆละแปลกๆละ นะ หูย ลงได้ไหม เอาลงได้ด้วย อ๋อจะเจออะไรวะเนี่ยกู เสียงเพลงยังดังอยู่นะครับ เสียงเพลงยังดังอยู่ มี ตรงไปทางขวาตรงไปก่อนแล้วกัน ตรงไปก่อนแล้วกัน วิมืดเลยอะ ถ้ามืดเพื่อนๆเปิดไอ้นี่ได้นะครับมันจะมืดมากนะถ้าในโทรศัพท์อะ เปิดแสงเพิ่มเอานะโหตึ๊บเลยอะ มีเสียงเพลงไหมไม่มีแล้วอะ อ๋อมีอยู่มีอยู่ โอ้ย จะออกไปได้ไหมเนี่ยอุ้ย อะไรอะ ลงได้ไหม ลงได้ด้วย แปลว่าข้างบนมันน่าจะมีท่อสไลด์ลงมานะครับ โอ้ เสียงเพลงดับไปแล้วครับ เสียงเพลงดับไปแล้ว